สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ไม่ได้มีเมนูอาหารอะไรมาแนะนำนะฮะแต่ว่าจะเป็นการแนะนำซอสน้ำซุปชาบูน้ำดำแล้วก็น้ำจิ้มพอนสึนะครับ พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ทดลองชิมดูนะครับ ก็จะทำเป็นซุกี้ทานกันง่ายๆเล่นๆที่บ้านเลยนะครับผมก็จะมีอาหารทะเลนะครับ แล้วก็หมูสามชั้นต่างๆนะครับพระเอกหลักก็คือจะเป็นชุดน้ำจิ้มพอนสึนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มชาบูน้ำดำนะครับ แล้วก็เตรียมเป็นไข่แดงนะครับผมแล้วก็ต้นหอมซอยเอาไว้ทำทานนะครับ แล้วก็จะมีไข่สักเล็กน้อย เปิดเตาตั้งหม้อเทน้ำซุปของเราลงไปเลยนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับผมเป็นน้ำซุปชาบูน้ำดำเข้มข้นนะครับ เทลงไปได้เลยนะครับ น้ำซุปของเขาเนี่ยก็จะให้รสชาติกลมกล่อมหวานนุ่มละมุนลิ้นนะครับ ออกไปทางสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผมใส่เป็นตัวขึ้นช่ายลงไปสักเล็กน้อยนะครับ หรือว่าใส่เป็นผักชีฝรั่งก็ได้นะครับ จากนั้นก็มาเตรียมน้ำจิ้มพอนสึของเรานะครับผมใช้เป็นตัวน้ำจิ้มพอนสึเสร็จแล้วก็เทลงไปในถ้วยตามความชอบได้เลยนะครับ ใส่เป็นตัวไข่แดงลงไปด้วยนะครับผมแล้วก็โรยต้นหอมซอยสักเล็กน้อยนะครับ ใครที่ชอบเนี่ยก็ลองไปสั่งซื้อมาทานดูได้นะครับ ใน TikTok หรือว่าใน Shopee Lazada ก็มีขายนะครับผม <coughs> เท่านี้เราก็จะได้เป็นตัวน้ำซุปของเราแล้วครับ ใส่ผักลงไปได้ตามความชอบเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้มาสอนทำอาหารนะครับ แต่ว่าก็เป็นการแนะนำตัวสินค้านะครับผมเป็นชาบูน้ำดำแล้วก็เป็นตัวน้ำจิ้มพอนสึนะครับ ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากลองไปสั่งทานดูเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ TikTok Lazada หรือว่า Shopee ร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ